สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Car Dynasty ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลกวันนี้เรามีอีกหนึ่ง SUV รุ่นล่าสุดที่หลายคนจับตามองกันอย่างมาก กับ สองพันยี่สิบหก MG One รถที่ผสมผสานความหรูหราสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ถ้าเรามองจากภายนอก MG One ใหม่ออกแบบมาได้อย่างโดดเด่นทันสมัยกระจังหน้าแบบใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ เส้นสายรอบคันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมมาพร้อมไฟ daytime แบบเส้นที่ช่วยเพิ่มความล้ำยุค ด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่ชัดเจน เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเลดแบบยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งช่วยสร้างความรู้สึกกว้างและพรีเมียมขึ้นอีกระดับ เมื่อเปิดเข้ามาภายในคุณจะได้สัมผัสกับห้องโดยสารที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความหรูหรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ เบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบกระชับ รองรับสรีระใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งคันแผงคอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เต็มรูปแบบนอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลสำหรับผู้ขับที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทันสมัย ระบบเสียงรอบทิศทางให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม และหลังคาซันรูฟพาโนรามาที่เปิดรับวิวทิวทัศน์ภายนอกได้กว้างขวาง ด้านสมรรถนะ MG One สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบที่ถูกพัฒนาใหม่ ให้ทั้งความแรงและประหยัดเชื้อเพลิง เกียร์ทำงานได้อย่างนุ่มนวลรองรับการขับขี่ที่หลากหลาย ตั้งแต่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ไปจนถึงทางไกลที่ต้องการความมั่นใจ ยิ่งไปกว่านั้นยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกปรับได้ตามสไตล์ของผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสปอร์ต หรือโหมดมาตรฐาน เรื่องความปลอดภัย MG One ก็จัดเต็มเช่นกันมาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีความเสี่ยงการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมไปถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดที่ทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่ายขึ้น นอกจากนี้ MG One ยังเน้นไปที่เทคโนโลยีการเชื่อมต่ออัจฉริยะ ผู้ขับสามารถควบคุมฟังก์ชันบางส่วนของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นการล็อกปลดล็อกการตรวจสอบสถานะรถหรือแม้กระทั่งการสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกล ซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ที่สะดวกมากสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สองพันยี่สิบหก MG One ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV ที่มีดีไซน์สวยงามแต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายสมรรถนะความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถคันเดียวที่ครบทุกความต้องการ และนี่ก็คือรายละเอียดของ MG One รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Car Dynasty เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ